สัจธรรมว่างมีครั้งที่125ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตาเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนที่ข้าพเจ้าเคารพนอบน้อมจริงใจ พวกเราจะพูดถึงหลักธรรมสากล จะไม่พูดถึงนามรูปและเทคนิคของลัทธิอื่นๆ หลักธรรมสากลที่พวกเราจะพูดไม่มีคู่ปรปักษ์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวฉันไม่มีแบ่งแยกเพราะมันไม่ใช่วิถีแห่งจิตใจ มันคือภาวะเดิมทีภาวะดั้งเดิม คือวิถีแยบยลแห่งญาณตน ที่พวกเราจะพูดนี้ก็คือหลักธรรมสากลไร้การเกิด ภาวะเดิมทีของหลักธรรมสากลคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มีลักษณะที่แท้จริง เรียกว่าไม่มีสภาวะที่ยึดติดและแบ่งแยก ถ้าที่เธอพูดนั้นยังมีสิ่งที่สลับซับซ้อนปะปนยุ่งเหยิงและทัศนะความคิดมากมาย ยังผสมกับสิ่งที่อ่านจากหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนั้นหยิบยกมาจากหนังสือมาพูดนั่นยังไม่ใช่จริงแท้แน่นอน นั่นเป็นการอุปมาอุปไมย นั่นเป็นวิถีหนึ่งที่เกิดจากจิตใจ เพราะว่าอนันตชาติมาท่ามกลางความผิดพลาดสับสนปนเป พวกเราเชื่อสภาวะมากมาย ชาตินี้ตั้งแต่เกิดมาสิ่งที่เธอสัมผัสสิ่งที่เอาเข้าไปและสิ่งที่เรียนรู้มาอยู่ในสภาวะของสิ่งที่อัตตารับรู้ บางครั้งเมื่อมันไม่คืนสู่ภาวะเดิมที มันยังมีการอุปมาอุปไมยสภาวะทั้งปวง นั่นคือข้อมูลประกอบการพิจารณา เป็นขั้นตอนที่ทำให้สภาวะของเธอเจริญเติบโต มันไม่ใช่ลักแท้ ไม่ใช่หนึ่งลักรวมหนึ่งแก่นแท้ มันไม่ใช่แก่นหลักธรรมสากล มันไม่ใช่ภาวะเดิมที ลักแท้ไร้ลักลักษณะที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่ลัก มันไม่ใช่ลักแยบยล มันไม่ใช่ว่างแท้แยบยลมี มันเป็นวิถีหนึ่งที่เกิดจากจิตใจ ถ้าพวกเราพูดถึงวิถีที่เกิดจากจิตใจ ก็มีวิถีกุศล มีวิถีกุศลอกุศล มีวิถีอวิชชา พวกเราต้องการกำจัดวิถีที่เกิดจากจิตใจ ก็ต้องกลับสู่ภาวะเดิมทีมีไม่มี วิถีแยบยลแห่งญาณตน ชีวิตคนเราที่เป็นได้ยากที่สุด ที่ล้ำค่าที่สุด ไม่อาจคาดเดาที่สุด สมบูรณ์ที่สุด พวกเรารอแล้วรออีก รอนานแสนนาน รอเพื่อจะได้พบวิถีแยบยลแห่งญาณตน ไม่ใช่เรื่องง่ายดาย ไม่ธรรมดา วิถีแยบยลแห่งญาณตนเป็นลักษณ์แท้จริง เป็นโฉมหน้าดั้งเดิมของชีวิต พวกเราโดยทั่วไป เริ่มพื้นฐานด้วยการศึกษาวิถีแห่งจิตใจ วิถีแห่งจิตใจแต่ละศาสนา แต่ละลัทธิ แต่ละนิกาย แต่ละสำนัก มีหนังสือมากมาย มากเหลือเกิน มีพระสูตรคัมภีร์ ล้วนคือวิถีที่เกิดจากจิตใจ วิถีที่เกิดจากจิตใจ เป็นกุศลที่หลั่งไหลออกมา ยังไม่สามารถพ้นสามโลก ยังไม่สามารถกระโดดออกจากเสียงและรูป จะกำจัดเสียงและรูป จำเป็นต้อง แน่นอนต้อง จริงแท้ต้อง จากสิ่งที่อัตตารับรู้ ผันเปลี่ยน คืนสู่โฉมหน้าดั้งเดิม ที่เป็นลักษณ์แท้ไร้ลักษณ์ ลักษณะที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่ลักษณ์ ลักษณะวิถีแยบยล จึงต้องอาศัยมีไม่มี ดังนั้นพวกเรามักจะพูด คำพังเพยมักจะกล่าวว่า โอ้ คิดตกแล้ว โอ้ เลิกแล้ว โอ้ ปลงได้แล้ว โอ้ ไม่ยึดติดแล้ว โอ้ ปล่อยวางแล้ว นั่นเป็นแค่คำบรรยาย เป็นแค่รูปลักษณะ เปรียบเทียบสภาวะเดียวเดียว เป็นแค่ชั่วครู่ชั่วคราว ยังไม่จริงแท้แน่นอน จากที่คิดไม่ตก ตอนนี้คิดตกแล้ว เดี๋ยวก็คิดไม่ตกอีก ตอนนี้ปล่อยวางได้ เดี๋ยวสักครู่ก็ปล่อยวางไม่ได้ เขาจะยึดติด เพราะเขายึดมี ยึดติดความมีนี้ไร้ขอบเขตนับไม่ถ้วน มีก็คือใจ ใจก็คือมี หลักธรรมนี้แน่นอน พวกเราใช้วิถีแห่งจิตใจเรียกว่ามี เธอคิดดูขณะที่พวกเราฝึกฝนเรียนรู้ล้วนอยู่ที่มี เธอดูสิชีวิตทั้งปวงในฟ้าดินจักรวาลทุกคนไม่เข้าใจธาตุที่ไร้รูปไร้ลักษณ์ พวกเราใช้คิด รูปที่คิดจะเข้าใจผิดได้ ใช้เจตนาผิดเช่นดอกไม้บานดอกไม้ร่วงโรยถ้าคิดถึงรูปคิดว่ามันบานอย่างไรร่วงโรยอย่างไร แต่ถ้าเธอใช้รู้แจ้งมองเห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนท้ายก็จะเห็นลักษณะดั้งเดิมของมัน ภาวะดั้งเดิมของมันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มี นั่นเรียกว่ารู้แจ้ง เรียกว่าเพ่งส่องทะลุปลุกปลง เรียกว่าคิดตกแล้วอย่างแท้จริง ตัดขาดความทุกข์ความกังวลอย่างแท้จริงปล่อยวางจริงไม่ยึดติดจริงๆ เพราะถ้าเธอไม่เข้าถึงมีไม่มี เธอจะรู้ได้อย่างไรว่าดอกไม้บานและร่วงโรยอย่างไร นี่คืออุปมา อาศัยดอกไม้เป็นตัวแทนสรรพสิ่งสรรพรูปในฟ้าดิน รูปลักษณ์ฟ้ารูปลักษณ์ดินรูปลักษณ์คนรูปลักษณ์วิถีรูปลักษณ์บุคคลเรื่องราววัตถุสิ่งของทั้งปวง ทั้งหมดเหมือนกับดอกไม้เป็นหนึ่งไม่ใช่สอง พูดเช่นนี้เข้าใจไหม ทั้งหมดล้วนมีไม่มีว่างไม่ว่างว่างไม่ว่างมีไม่มี ไม่มีหนึ่งรูปลักษณ์หนึ่งวิถีที่จะข้ามพ้นมีไม่มี ทำไมจึงกล้าพูดว่าหนึ่งลักษณ์รวมหนึ่งแก่นแท้ มิเช่นนั้นพวกเราพูดแต่วิถีแห่งจิตใจ ขั้นตอนของจิตใจยังอยู่ภายในจักรวาล วันนี้พวกเราจะพูดถึงความว่างเดิมความว่างแท้และความว่างแห่งวิถีหรือวิถีว่าง ทั้งสามความว่างเป็นแก่นความว่างเดียวกัน ว่างไม่ว่างมีไม่มี มีไม่มีว่างไม่ว่างที่เป็นลักษณ์แท้เป็นหนึ่งลักษณ์รวมเป็นหนึ่งแก่นแท้ สิ่งเหล่านี้ต้องรู้แจ้งไม่ใช่ใช้คิด ต่อให้เธอคิดอีกพันปีหมื่นปีเธอก็คิดไม่ออก ดังนั้นชีวิตเอ๋ยชีวิตเธอจะคิดให้ตกปลงให้ได้ เธอใช้คิดไม่ได้หรอก เธออยากปล่อยวางใช้คิดไม่ได้ เธอจะขจัดการยึดติด ขจัดอัตตายึดติด ขจัดอัตตาทิฏฐิ ใช้คิดไม่ได้ ใช้คิดช่วยไม่ได้ เพราะมันไร้รูปไร้ลักษณ์ เธอใช้คิดมีรูปมีลักษณ์ จะไปขจัดได้อย่างไร ขจัดไม่ได้ จำเป็นต้องใช้โฉมหน้าดั้งเดิมที่มีไม่มีไปผันเปลี่ยนมัน ผันเปลี่ยนความมีที่ยึดติดนี้เป็นมีไม่มี ในใต้หล้านี้ไม่มีใครห่างจากเสียงและรูปได้ ไม่เคยมีใครเอาเสียงและรูปได้ แต่ทำไมพวกเราดื้อรั้นต้องเอาให้ได้ เอาตั้งเยอะแยะมากมาย มีไม่หมด ไม่สิ้นสุด เสียงนิดเดียว รูปนิดหน่อย ไม่ได้เอาทนไม่ไหว ก็เพราะอยากจับเสียงและรูป จึงก่อเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง อุปนิสัยใจคอ อารมณ์ จุดบกพร่อง ความเคยชิน เกิดจิตใจผูกพันข้างในมากมาย จิตใจที่ชอบเข้าใจผิด จิตใจที่ทรมาน จิตใจที่พันธนาการ จิตใจที่ทุกข์เจ็บปวด อยู่ที่ตรงไหน อยู่ที่จับเสียงและรูป จิตใจนั้นคืออะไร ก็คือเสียงและรูป เธอต้องผันเสียงและรูปถึงจุดสมดุล ผันถึงโฉมหน้าดั้งเดิม ลักแท้ไร้ลัก ผันเป็นเสียงแยบยล รูปแยบยล ต้องมีไม่มี มิฉะนั้นจับแต่เสียงและรูปจะปลงได้อย่างไร ได้ยินเสียง เห็นรูปก็จับแล้ว จะปลงได้อย่างไร จะปล่อยวางได้อย่างไร จะคิดตกได้อย่างไร จะไม่ยึดติดได้อย่างไร จะไม่คิดเพ้อเจ้อได้อย่างไร ต้องมีแน่นอน มี 100% ดังนั้นอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น ความโลภโกรธหลงที่ไร้จุดเริ่มต้น ความคิดเพ้อเจ้อที่ไร้จุดเริ่มต้น ทำจนพวกเรามึนงงเลอะเลือน มัวเมา ทำจนพวกเรารับทุกข์ยากลำบาก ยุ่งจนพวกเราต้มกบอยู่ในหม้อ ทำจนพวกเราดำรงชีวิตอย่างสัมมเลเทเมา ทำจนพวกเราต้องมาเกิดต้องไปตาย ไม่มีการหยุด เพราะพวกเราจับเสียงและรูปก่อเกิดปัจจัยเกิดปัจจัยดับ ปัจจัยดับปัจจัยเกิด จับทันทีก็มีที่หมาย มีที่เกิดดับ เธอจับเสียงและรูป สภาวะของเสียงและรูปจะติดตามไปที่มีปัจจัยของเธอ ดังนั้นคนในใต้หล้าต่างมีที่รับกรรมสนอง แหล่งปัจจัย แหล่งที่ไปจุติครรภ์ แหล่งที่ไปเกิด ไปเกิดในครอบครัวไหน ประเทศไหน ไปโลกที่มีเหตุปัจจัยสัมพันธ์ ล้วนไปตามเงื่อนไขของเสียงและรูปที่เธอจับทั้งนั้น มันเป็นแหล่งต้นกำเนิด ไม่จอมปลอมสักนิด ไม่มีใครมากำหนดจัดสรรให้เธอ มันทั้งหมดอยู่ที่ความมีข้างในความว่าง ความว่างข้างในความมี ข้างในความว่างต้องว่างไม่ว่าง ข้างในความมีต้องมีไม่มี มิเช่นนั้นเธอไม่สามารถสมดุล ไม่สามารถกลับสู่โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง เพราะว่าวิถีของพวกเราเกิดปัญหา วิถีนี้คืออะไร วิถีก็คือเสียงและรูป วิถีก็คือการจำของพวกเรา การเป็นคนของพวกเรา ใครเป็นคน การจำเป็นคน มองคน ใครมองคน การจำมองคน ที่พวกเรามีบุญคุณความแค้น รักพยาบาท โกรธา โศกา ปิติยินดี กังวล คือใคร คือการจำ ล้วนคือการจำ ฉันให้เกียรติเธอ ฉันดูถูกเธอ ฉันมีเงินมากมาย ฉันเสียหน้า เสียเกียรติ ฉันไม่มีศักดิ์ศรี อยู่ที่ไหน อยู่ที่การจำในอัตตารับรู้ ถ้าไม่มีการจำก็ไม่มีความนึกคิด เธอก็ไม่มีการแบ่งแยก เธอไม่รู้ว่านี่เป็นสภาวะอะไร สัตว์ก็มีการจำ มันแค้นมาก มันต้องแก้แค้น มันมีการจำอวิชชา เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจขั้นตอนของชีวิต พวกเราต้องเข้าใจ วันนี้หาพบทางออกแล้ว พบภาวะดั้งเดิมแล้ว พบหลักธรรมสากลแล้ว อนันตชาติ อนันตกัป ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด พวกเราทุกวินาที ทุกนาที ทุกความคิด ทุกความประพฤติ ไม่สามารถห่างจากเสียงและรูป ลองแจ้งดู มีจุดไหนบ้างสามารถห่างจากเสียงและรูป อยู่ข้างในอัตตารับรู้มีกฎแห่งกรรมที่น่ากลัว เข้าใจแล้วยัง จำชัดเจนแล้วยัง จำไว้ ไม่มีเสียงและรูปไม่ได้ ยึดติดเสียงและรูปก็ไม่ได้ ถ้ายึดติดเสียงและรูปก็จับเธอไปเกิดไปตาย จับเธอเข้าลงศพ จับเธอไปเผาไปฝัง จับเธอไปเน่าเหม็น จับเธอไปรับกรรมสนอง เพราะยึดติดเสียงและรูป ไม่มีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ไม่สามารถใช้ เธอก็กลายเป็นคนตาย ดังนั้นจึงต้องผันเป็นเสียงแยบยลรูปแยบยล อยู่ทุกที่ไม่อยู่ทุกที่ ว่างแท้แยบยลมี จึงสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน ครอบคลุมทั้งหมด ทะลุถึงทั้งหมด เชื่อมถึงทั้งหมด มีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ไม่ได้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงพูดมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ก็ด้วยเหตุผลนี้ ก็เพราะมีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ไม่ได้ เรียกว่าวิถีแยบยลไร้ขอบเขต ว่างแท้แยบยลมี อนันตชาติมาพวกเราอยู่ในความว่าง ความมีที่อยู่ในความว่าง ก็ต้องดูว่าความมีข้างในความว่างนั้น เป็นแยบยลมี หรือยึดติดมี มีที่เป็นกุศล มีที่เป็นอกุศล มีที่เป็นอวิชชา ใครจะไปรู้ เพราะเรื่องที่เธอจำ จึงบอกว่าใครเป็นคน ราชาจิตใจ ราชาการจำเป็นคน มันจำรูปทั้งปวง คนที่มีญาณตื่นรู้ คนที่มีญาณรู้แจ้ง เอาจำนี้ผันเป็นมีไม่มี เธอรู้เหมือนเดิม รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่ถูกการจำปิดกั้น รู้ว่าจำนั้นคือมีไม่มี เพราะฉะนั้นต้องรู้แจ้ง ไม่รู้แจ้งก็ไม่สามารถกลับสู่มีไม่มี อย่าใช้คิด คิดต้องเป็นมีแน่นอน คิดเกิดจากวิถีแห่งจิตใจ แค่เตือนให้คนทำความดี ยังต้องพเนจรอยู่ในการเกิดตาย ดังนั้นขอให้ชาตินี้เป็นครั้งสุดท้าย ขอร้องทุกท่านต้องกระโดดข้ามพ้นไปให้ได้ เหมือนตีลูกบอล ลูกบอลเด้งกลับมา เธอต้องหลบ เป็นคนทุกข์มาก เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เป็นอย่างนี้ตลอดไม่หยุด พวกเราอยู่ในความว่าง ไม่เคยห่างจากความว่าง ทั้งหมดเปลี่ยนแปลงออกมาจากความว่าง ไม่มีเกิดตาย แต่สภาวะที่อยู่ข้างใน ซึ่งพวกเราไปจับมาไม่เหมือนกัน จึงมีชะตาชีวิตไม่เหมือนกัน ลายมือไม่เหมือนกัน รับกรรมสนองไม่เหมือนกัน วันนี้ขอบรรยายเพียงเท่านี้ หากมีส่วนที่ไม่สมบูรณ์ มีจุดที่เสียมารยาท ขอทุกท่านโปรดให้อภัย พวกเราต้องมีความสุขเบิกบานใจ เดิมทีไม่มีอะไร เรียกว่าว่างแท้แยบยลมี สิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเราก็คือ ไม่ต้องมารับกรรมสนอง ไม่ต้องถูกกฎแห่งกรรมพันธนาการ ให้หลุดพ้นจากกฎแห่งกรรม สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก